สวัสดีครับผมคิดนะครับวันนี้ผมจะได้มาแชร์เกี่ยวกับประสบการณ์การได้รับประทานอาหารเสริมที่มีส่วนในการควบคุมน้ำหนักตัวหนึ่งนะครับผมเองก็ต้องบอกว่าผมเป็นคนชื่นชอบการออกกำลังกายอยู่แล้วนะครับแล้วก็เจอปัญหามาอย่างมากมายนะครับในเรื่องของการออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นระบบการเผาผลาญที่มันต่ำลงเนื่องด้วยอายุมันเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับได้ลองทานอาหารเสริมที่มีในท้องตลาดทั่วไปนะครับที่มีส่วนช่วยให้การเผาผลาญผมมันดีขึ้นนะครับอลองมาสักพักครับก็บางตัวก็ทำให้ผลลัพธ์มันดีพอสมควรนะครับแต่ก็มีเอฟเฟกต์อยู่บ้างครับบางตัวก็อาจจะมีส่วนผสมของคาเฟอีนมากเกินไปทำให้หัวใจผมรู้สึกมันสั่นขึ้นมากลับไปถึงบ้านพักผ่อนก็นอนไม่หลับตื่นขึ้นมาก็ไม่รู้สึกสดชื่นครับหลังจากนั้นผมก็ได้มาสัมผัสกับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวนี้ครับซึ่งทำให้ผมรู้สึกว่ามันตอบโจทย์กับการออกกำลังกายผมมากทีเดียวนะครับอันนั้นก็คือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมแคคตัสแคปซูลนะครับแคคตัสแคปซูลนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตมาจากต้นกระบองเพชรซึ่งมีถิ่นกำเนิดแถวแถบประเทศเม็กซิโกในอดีตนั้นเขาใช้ในการรักษาสุขภาพช่วยในการควบคุมความอยากอาหารลดน้ำหนักลดไขมันมาอย่างต่อเนื่องครับจนได้เกิดมีนักวิจัยและนักโภชนาการได้ทำการศึกษาถึงสายพันธุ์ต่างๆมากมายครับแล้วก็ทำการวิจัยค้นคว้าเยอะแยะครับจนได้ข้อสรุปว่าสารสกัดจากต้นกระบองเพชรนี้มีสรรพคุณมากมายครับที่มีส่วนช่วยในการลดความอยากในอาหารควบคุมน้ำหนักลดไขมันลดคอเลสเตอรอลลดระดับน้ำตาลในเลือดช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระแล้วก็มีเกลือแร่แล้วก็แร่ธาตุต่างๆมากมายวิตามินเยอะแยะนะครับรวมถึงช่วยถนอมสายตาป้องกันสายตาจากแสง blue light ต่างๆรวมถึงแม้กระทั่งการช่วยอาการเมาค้างนะครับซึ่งเกิดจากฤทธิ์แอลกอฮอล์นะครับจะเห็นได้ว่าสรรพคุณของแคคตัสนั้นมีสรรพคุณอยู่มากมายนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมให้ความสำคัญแล้วก็ตื่นเต้นกับสรรพคุณในตัวแคคตัสนี้ก็คือว่ามีส่วนช่วยในการลดคอเลสเตอรอลนะครับแล้วก็ลดระดับน้ำตาลในเลือด ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญและเป็นปัญหาใหญ่ๆที่เกิดขึ้นกับทุกๆคนเลยนะครับเพราะว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมาจากคอเลสเตอรอลนั้นมันอาจจะส่งผลทำให้ระบบหลอดเลือดเรามีปัญหาได้เป็นโรคต่างๆมากมายในอดีตเราอาจจะมองว่าเราอาจจะเคยเห็นว่าคนที่จะป่วยเป็นโรคหลอดเลือดนะครับก็จะมีอายุอยู่ระหว่าง ห้าสิบถึงหกสิบ ปีขึ้นไปแต่ปัจจุบันมันแคบลงมาครับคนอย่างรุ่นผมอายุ สามสิบแปด หรือแม้กระทั่งอายุ ยี่สิบ เป็นต้นก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นได้นะครับเนื่องด้วยจากพฤติกรรมการทานอาหารในปัจจุบันซึ่งเป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดหรือเป็นพวกไขมันทรานส์มากเกินไปเพราะฉะนั้นวันนี้ผมอยากจะมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องคอเลสเตอรอลกันนะครับ ที่จริงคอเลสเตอรอลนั้นไม่ใช่เป็นตัวร้ายเสมอไปนะครับคอเลสเตอรอลนั้นมีส่วนดีอยู่มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเป็นตัวสร้างของผนังเซลล์ต่างๆนะครับเป็นสารตั้งต้นของฮอร์โมนเพศเป็นตัวสร้างน้ำดีนะครับทำให้น้ำดีเราดีขึ้นถ้าเกิดน้ำดีเราดีมันก็จะช่วยย่อยสารอาหารได้ดียิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสรรพคุณของคอเลสเตอรอลมีอยู่มากมายนะครับแต่หลักๆก็คือว่าในเมื่อเราทานอาหารประเภทไขมันหรือน้ำตาลหรือเป็นแป้งเข้าไปเงี้ยร่างกายก็จะย่อยเป็นพลังงานไม่ว่าจะเป็นไขมันเป็นน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดซึ่งจะมีไขมันหลักๆอยู่ในร่างกายสองประเภทใหญ่ๆก็คือคอเลสเตอรอลแล้วก็ไตรกลีเซอไรด์นะครับส่วนคอเลสเตอรอลนั้นก็ยังแบ่งย่อยออกมาอีกเป็นสองชนิดด้วยกันคือ แอล ดี แอล คือไขมันตัวที่ไม่ดีแล้วก็ เอช ดี แอล ไขมันชนิดดีนะครับ แอล ดี แอล นะครับคือไขมันตัวที่ไม่ดีถ้าเกิดเรามีมากขึ้นใช่ไหมครับก็จะทำให้ระบบหลอดเลือดเรานั้นเต็มไปด้วยไขมันนะครับทำให้เกิดการอุดตันต่างๆมากมายถ้ามันไปก่อที่เส้นหัวใจก็จะทำให้หัวใจเกิดตีบตันขึ้นมานะครับถ้าไปก่อที่เส้นสมองก็จะทำให้สมองตีบตันขาดเลือดแล้วก็เป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตส่วน เอช ดี แอล ซึ่งเป็นไขมันดีนั้นถ้าเกิดเรามีมากขึ้นใช่ไหมครับก็จะทำให้ระบบเลือดของเรานั้นมีการถ่ายเทที่ดีขึ้นนะครับที่จริง แอล ดี แอล กับ เอช ดี แอล นี่ทำงานสวนทางกันตลอดเวลาแล้วคือว่าในเมื่อเรามี เอช ดี แอล ที่สูงขึ้น แอล ดี แอล เราก็จะต่ำลงแน่นอนครับแต่ทั้งหมดที่ผมพูดมานั้นก็คือผลลัพธ์ของมันนะครับเรามาดูที่ต้นเหตุของมันว่าอะไรที่มันทำให้ แอล ดี แอล สูงแล้วก็ เอช ดี แอล ต่ำลงก็คือก็เนื่องจากพฤติกรรมการทานของเราเนี่ยนะครับซึ่งปกติคนเราจะทานไขมันหลักๆตามธรรมชาติมีแค่สองอย่างด้วยกันนะครับคือไขมันอิ่มตัวและไขมันไม่อิ่มตัว ไขมันอิ่มตัวนั้นเป็นไขมันที่เราได้อยู่แล้วจากเนื้อสัตว์ไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัวเนื้อหมูต่างๆมากมายซึ่งเรารับประทานได้นะครับถ้าอยู่ในปริมาณที่ปกติหรือไม่มากเกินไปก็จะไม่ส่งผลทำให้ แอล ดี แอล เราเพิ่มขึ้นได้นะครับส่วนไขมันไม่อิ่มตัวนั้นเป็นไขมันที่ดีนะครับเราควรต้องรับประทานเสริมเข้าไปเลยครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันคาโนล่าน้ำมันมะกอกหรือถ้าเป็นถั่วเปลือกแข็งหรือปลาทะเลต่างๆนี่ถือว่าต้องรับประทานเข้าไปส่วนไขมันที่สามซึ่งเป็นไขมันแทรกเข้ามาซึ่งสำคัญมากคือไขมันทรานส์นะครับ ไขมันทรานนี้ถือว่าเป็นไขมันที่ มนุษย์สร้างขึ้นมาเองใช้ในวงการอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นพวกผลิตขนมก๊อบแก๊บต่างๆพวกคุกกี้พวกอาหารแปรรูปต่างๆถือว่าเป็นไขมันทรานและเป็นเป็นไขมันที่เราควรหลีกเลี่ยงนะครับแต่ยังไงก็ต้องอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมเหมือนกันเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นไขมันอิ่มตัวไขมันไม่อิ่มตัวไขมันทรานมีแคลอรี่เท่ากันคือเก้ากิโลแคลอรี่ถ้าเกิดว่าเรารับประทานเยอะเกินไปมันก็จะทำให้ร่างกายเราสะสมไขมันแล้วเกิดเป็นโรคหลอดเลือดต่างๆตามมามากมายนะครับเพราะฉะนั้นเราจะรู้ได้ไงว่าเราควรจะรับประทานปริมาณเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมมันก็ต้องมีการคำนวณใช่ไหมครับคำนวณว่าเราวันหนึ่งแคลอรี่เราต้องการเท่าไหร่วันละเท่าไหร่เพราะนั้นเราต้องมีการคำนวณแม้กระทั่งค่า บี เอ็ม อาร์ ค่า ที ดี อี อี ของเราแต่ก็อย่างว่าแหละครับว่าถ้าเราไม่ได้เป็นคนที่อยู่ที่ฟิตเนสประจำทำงานเกี่ยวกับฟิตเนสหรือเป็นคนที่รักสุขภาพมากจริงๆการที่เขาจะต้องมีเวลามาคำนวณหาค่า บี เอ็ม อาร์ ตัวเอง search หาค่า ที ดี ว่าตัวเองต้องการโปรตีนแป้งหรือแม้กระทั่งไขมันเท่าไหร่มันก็จะเป็นเรื่องที่ที่ไกลตัวและยากพอสมควรเพราะฉะนั้นมันจึงเกิดมีตัวช่วยขึ้นมาและผมก็ได้เลือกตัวช่วยนี้คือแคคตัสแคปซูลนี่เองครับ ต่อไปนี้เรามาดูว่าแคคตัสแคปซูลนี้มันมีส่วนช่วยทำให้คอเลสเตอรอลมันลดลง แล้วก็รักษาระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างไรนะครับ ผงที่ใช้ผลิตในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ทำมาจากต้นกระบองเพชรสายพันธุ์ Opuntia ficus indica นะครับซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่มีคุณสมบัติพิเศษ ซึ่งมีคุณสมบัติเป็นใยอาหารสองชนิดด้วยกัน คือว่าใยอาหารชนิดที่ไม่ละลายน้ำแล้วก็ละลายน้ำนะครับทั้งสองชนิดนี้มีหน้าที่คือว่าคอยดักจับไขมันนะครับสร้างเจลพิเศษที่ทำให้เอนไซม์ตัวหนึ่งคือเอนไซม์ไลเปสที่อยู่ในกระเพาะที่มีหน้าที่ย่อยไขมันเนี่ยทำงานลำบากขึ้นนะครับในเมื่อมันทำงานลำบากขึ้นมันก็จะดูดซับไขมันเข้าสู่ร่างกายได้น้อยลงนะครับในขณะเดียวกันไขมันอีกส่วนหนึ่งที่ไม่ถูกดูดซึมก็จะถูกขับออกทางอุจจาระไปเพราะฉะนั้นประโยชน์ของแคคตัสนั้นมีอยู่มากมายนะครับตัวนี้ผมได้ทดลองใช้กับตัวเองมาเป็นเวลาสองเดือนด้วยกันครับทำให้ผมได้ผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการออกกำลังกายที่ดีขึ้นระบบการเผาผลาญดีขึ้นนะครับนอนหลับพักผ่อนเป็นปกติการขับถ่ายดีขึ้นนะครับอิ่มง่ายแล้วก็ไม่รู้สึกหิวจุกจิกครับเป็นผลลัพธ์ที่ผมตื่นเต้นแล้วก็อยากแชร์ให้กับคนที่ผมรักทุกคนได้รู้จักกันนะครับเพียงแต่ว่ารับประทานก่อนอาหาร สามสิบนาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับซึ่งผลิตภัณฑ์นี้รับประกันว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับเพราะผลิตจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของตัวแคปซูลก็ทำมาจากเจลาตินซึ่งไม่มีปัญหาและไม่มีเอฟเฟกต์ในเรื่องสารตกค้างแน่นอนนะครับส่วนผลิตภัณฑ์นี้เหมาะกับใครเหมาะกับทุกๆกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ออกกำลังกายอยู่แล้วนะครับที่ต้องการการออกกำลังกายที่ดีขึ้นระบบเผาผลาญที่ดีขึ้นสุขภาพที่ดีจากภายในถึงภายนอกหรือแม้กระทั่งกลุ่มที่มีเวลาออกกำลังกายน้อยแต่ต้องการดูแลสุขภาพอย่างจริงจังก็ถือว่าเป็นสินค้าที่ผมแนะนำเลยนะครับก็อยากจะฝากว่าสุขภาพเราเลือกเองได้นะครับเรามาเลือกการป้องกันดีกว่าการแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วครับถ้าเกิดปัญหามันเกิดขึ้นแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะกลับมาได้เป็นปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมแน่นอนครับสุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับ cactuscapsule ให้ทุกคนได้ลองกันเพราะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมทดสอบกับตัวเองมาจริงๆแล้วก็ได้ผลลัพธ์ดีจริงๆนะครับขอฝากไว้ด้วยนะครับ cactuscapsule ครับตัวนี้ดีจริงๆครับผม